สวัสดีครับ ก็วันนี้เดี๋ยว อยู่โรงแรมนะครับ มาตรวจงานต่างจังหวัด ตอนนี้อยู่สระแก้วนะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่นครนายก ปราจีน กบินทร์ แล้วก็เนี่ยสระแก้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไล่กลับ ก็ตรวจงานกลับต่อนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องถึงอารมณ์นะตอนที่เห็นลูกร้อง คือที่ลูกร้องเนี่ยก็คือว่า คือผมมีพาลูกไปฉีดวัคซีนตามเขาเรียกอะไร ตามอายุ 5 วัน 1 เดือน 2 เดือน 4 เดือน แล้วก็ 6 เดือน ตอนนี้ลูกอายุได้ 6 เดือนกว่าแล้ว ประมาณ 6 เดือน 6 เดือนครึ่งได้แล้ว ก็ล่าสุดเพิ่งจะพาไปฉีดครบ 6 เดือน ก็ต้องบอกก่อนว่า อีตอน 5 เดือน ไอ้ 5 วันกับ 1 เดือนที่ไปฉีดยาเนี่ย ต้องยอมรับเลยว่า ณ ตอนนั้นเนี่ย ที่เห็นลูกร้องเนี่ย คือผมไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะ เพราะว่า คืออาจจะด้วย คือลูกคนแรกอะ่ะ ผมเพิ่งจะมีคนแรก คือยังก่อนหน้าไม่เคยมี ก็ยังไม่เข้าใจอารมณ์พ่อ อารมณ์ที่มีลูกอะ่ะ ผมไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันรู้สึกอะไรยังไง ก็ตอน 5 วันกับเดือนหนึ่งก็รู้สึกแค่ว่า เออ ก็เด็กร้องอ่ะ ก็คือมันฉีดยามันก็ต้องร้องอยู่แล้วอ่ะ ถูกป่ะ มันไม่ได้มีความรู้สึกอะไรปนเข้ามาไง มันรู้สึกแค่เนี้ย แต่พอ 2 เดือน คือจะตั้งแต่แรกเกิดจนมาปัจจุบันเนี่ย คือผมก็เลี้ยงด้วยกันกับแฟนแหละ ก็ช่วยกันเลี้ยง แต่ว่าส่วนมากอ่ะจะเป็นแฟนซะมากกว่า คือผมก็ไม่ค่อยได้เลี้ยงเขาเท่าไหร่ แต่ว่าก็เลี้ยงก็คือเลี้ยงดูแลเขาปกติ เหมือนแม่เขาดูแลแหละ แค่ผมให้นมไม่ได้แค่นั้นเอง แต่ว่าเวลาที่เขาอยู่ระหว่างพ่อกับแม่เนี่ย เขาจะอยู่กับแม่เขามากกว่า ถ้าคิดง่ายๆ 100% น่ะ เขาจะอยู่กับแม่เขาประมาณ 60-70% อยู่กับผมมาประมาณ 20-30% แต่ 20-30% เนี่ยผมก็ดูแลเขาเหมือนที่แม่เขาดูแลนั่นแหละ แต่เวลาที่อยู่ด้วยกันน่ะมันสัดส่วนประมาณนี้ ขนาดผมอยู่สัดส่วนประมาณนี้นะ คือตอน2 เดือนอ่ะผมรู้สึกแล้วตอนที่พาลูกไปฉีดครบ2 เดือน คือเขาก็ร้องคือผมเคยลงคลิปไปตอน4 เดือนกับ2 เดือน รู้สึกเดือนหนึ่งด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ใครสงสัยลองย้อนคลิปไปดูได้นะครับ ไอตอน5 วันกับ1 เดือนเนี่ย หมอเขาฉีดอ่ะน้องก็จากขึ้นมาแบบ ปกติเหมือนเด็กที่เขาเจ็บอ่ะเขาก็จากขึ้นมาแค่นั้นแล้วเขาก็ หยุดไว ที่ผมเห็นเนี่ยคือหยุดไว แล้วก็ถ้าใครได้ดูคลิปอ่ะจะรู้ว่าน้องหยุดร้องไว แต่ตัวผมไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ พอมา2 เดือนเนี่ย ได้เริ่มคือจากที่ได้ดูแลเข้ามาเรื่อยๆตลอด มันก็เริ่ม มีความรู้สึกเข้ามาเองอัตโนมัติ ไม่รู้มาตอนไหน2 เดือนเนี่ยพอเห็นเขารู้อยู่แล้วนะครับว่า เดี๋ยวหมอฉีดเนี่ย ต้องร้องปกติแหละก็ต้องร้องเหมือนตอน5 วัน1 เดือนนั่นแหละ ก็รู้อยู่แล้ว แต่พอเห็นเขาร้องรอบนั้นน่ะ มันรู้สึกเลยว่า นี่ถ้าใครมาทำ ลูกกูร้องนี่ มึงโดนกูเดือนนั้นอะ คือมันรู้สึกอย่างนี้เลยนะ มันรู้สึกเข้ามาเอง มันรู้สึกแบบ อยากจะช่วยอะแต่ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงไง คือเด็กมันร้องเพราะว่ามันเจ็บจากฉีดยา มันความรู้สึกมันตีกันในหัวมันแบบ กูจะช่วยลูกยังไง เป็นห่วงอยากจะนู่นนี่นั่น ก็ได้แต่โอ เขาแต่ว่า เขาเป็นเด็กที่ เลี้ยงง่ายคือผมมาโชคดีผมกับแฟนเนี่ยโชคดีก็คือ เขาเลี้ยงง่ายไม่งองแง แล้วก็ มีงองแงก็แค่ หิว กับง่วง แค่นั้น ที่จะ เอื้องอแงขึ้นมาแค่นั้น นอกนั้นไม่มี ก็ บ้านอื่นไม่รู้เป็นไงนะครับแต่บ้านผมอะน้องเป็นแบบนี้ ก็ เบามันเบาผมกับแฟนไปได้ ในระดับ หนึ่ง ไม่สิเยอะพอสมควรเพราะว่าน้องไม่งอแงไง ตกกลางคืนเนี่ย เขาก็นอนยาวแบบ นอน2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ยไปตื่นนู่นเลย ตี 1 ตี 2หรือบางทียาวยันตี 5เลย เขานอนยาวอย่างนั้นเลย คือเขาเป็นตั้งแต่เด็กคือถ้าแรกเกิดเดือนหนึ่งอ่ะ เขาตื่น ประมาณ2-3 ชั่วโมงเขาจะตื่นทีหนึ่งแต่แฟนผมก็จะคอยมาดูแต่พอเช้ามืดอ่ะตี 5 6 โมงเนี่ยผมก็ตื่นก็จะมาดูแทนแล้วก็แฟนก็ไปทำธุระเลย ส่วนตัว ก็ดูผัดกัน แต่หลังๆเนี่ยแฟนได้เริ่มนอนเยอะขึ้นเพราะว่าน้อง นอนยาว คือถ้ากินอิ่มนะตอน2 ทุ่มที่ก่อนที่เขาจะนอนอ่ะ2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ยถ้าเขากินอิ่มนะ เขานอนยาวยันตี 5 6 โมงเลยครับ คือยาวเลยพ่อกับแม่ไม่รู้ว่าพ่อกับแม่หลับไม่รู้เรื่องหรือเปล่าผมไม่รู้นะ <laughs> น้องอาจจะตื่นมาตอนแบบตี 3ตี 2นี้ก็ได้แต่แบบ แต่ตื่นมาเขาก็ไม่ร้องอ่ะเพราะถ้าร้องเนี่ยแฟนผมรู้สึกแล้วจะตื่นแล้ว ก็คิดว่าน่าจะนอนยาวไปกับเราด้วย ก็ผมกับแฟนก็ค่อนข้างจะโชคดีเรื่องนี้นะครับ โอเคกลับไปยาวไปไกลละ อ่ะ คือตอน2 เดือนเนี่ย <coughs> ผมเริ่มเนี่ยมันมีความคิดเข้ามาแล้วว่า เริ่มเนี่ยเป็นห่วงแล้ว แล้วก็ รู้สึกแล้วว่าใครทำอะไรเด็กคนนี้ไม่ได้ ถ้าเด็กคนนี้ร้องไห้เพราะใคร มึงโดนกูอะไรประมาณเนี้ย ก็ มันมีเข้ามาเองโดยที่ผมไม่ได้ เตรียมไม่ได้คิดไม่ได้อะไรเลยมันมีความรู้สึกเข้ามาเอง เพิ่งจะณตอนนั้นรู้เลยว่า คำว่า พ่อกับแม่ที่เขาเป็นห่วงลูกอ่ะ มันเป็นยังไงมันนึกถึงตอน เราเด็กๆอ่ะที่ พ่อกับแม่ห่วงเราอ่ะ เหมือนที่พ่อแม่เด็กทั่วไปห่วงลูกเขาอ่ะ นั่นอ่ะผมเพิ่งเข้าใจคำนี้ ก็ อย่างที่เขาบอกอะว่า ไม่รู้หรอกถ้าไม่เจอกับตัวเอง อันนี้แหละ เป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่ามันจริง คุณจะไม่มี ความรู้สึก เป็นห่วงแบบพ่อแม่เลยถ้าคุณไม่เคยมีลูก ไอคนที่ สมมุติมีเรื่องเกิดอะไรกับเด็กคนหนึ่งแล้วพ่อแม่เขามาโวยวายอ่ะ แล้วไอ้คนที่ เป็นอยู่เป็นคนกลางหรือว่าต้นเหตุก็ดี มาบอกว่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจเนี่ย มึงไม่เข้าใจหรอกถ้ามึงไม่มีลูกอ่ะ แต่ถ้ามึงมีลูกอ่ะ โอเคเข้าใจ เข้าใจกัน ก็ ฟีลนั้น คือตอน2 เดือนกับ4 เดือนนะผมถ่ายคลิปไปด้วยไง คือหมอเป็นคนฉีด คือเห็นลูกร้องไห้อ่ะคือแบบแล้วเขาร้องแบบ เขาไม่ได้ร้องแบบ จ้าเฉยๆขึ้นมางั้นไม่ใช่ไงเขาร้องแบบ สั่นอ่ะ สั่นแบบ จากสั่นแล้วแบบหน้าแดงอารมณ์ประมาณว่า <coughs> เหมือนเด็กที่มันแบบร้องสุดเสียงอ่ะ ร้องแบบ สุดเสียงเต็มกำลังแล้วแบบ เหมือนคนไม่ไหวอ่ะ คือ อาจจะช็อกได้เลยอ่ะ มันเลยทำให้ผม ยิ่งรู้สึกไงว่า เป็นห่วงเป็นห่วงเด็กคนนี้เป็นห่วง มาก แล้วก็ รักมาก ก็ถ้าใครมาทำอะไรก็ ไม่ต้องถึงตำรวจอ่ะผมเองอ่ะ <coughs> แล้วพอล่าสุดเนี่ย ตอน6 เดือนเนี่ย พยาบาลฉีดให้เหมือนเดิมครับสองเข็มสองขา ขาละเข็ม จากหนักกว่า2 เดือน4 เดือนอีก แบบจากแบบที่ผมบอกอะแต่ว่า รอบนี้รู้สึกว่าสั่นเยอะมากขึ้นกว่าเดิมเต็มกำลังเขาอะแล้วก็แบบหน้าแดงกำ น้ำตาออกทันที อีตอน2 เดือนกับ4 เดือนนะมันออกตอนที่แบบ แม่เขาอุ้มมาแล้วไง แต่ล่าสุดเนี่ยคือออกนะตอนนั้นเลยอะคือแบบไหลแบบไหลเลยอะจากปุ๊บสั่นหน้าแดงแล้วไหลเลย น้ำตา มันก็ยิ่งเพิ่ม ความรู้สึกชัดเจนเข้าไปอีกว่า เป็นห่วงมากเด็กคนนี้ ก็ ใครเป็นพ่อณปัจจุบันใครเป็นพ่อแม่อยู่คงจะเข้าใจฟีลนี้นะครับ ว่ามันรู้สึกยังไง ก็ โชคดีคือผมว่าโชคดีว่าเด็กคนเนี้ย ลูกเนี่ย อย่างที่บอกเขาไม่งอแง ง่วงเวลาที่บอกว่างอแงเฉพาะตอนง่วงกับหิว แค่นั้น คือ ง่วง ก็เอานมให้กิน กล่อมหลับ เดี๋ยวเขาหาทางหลับของเขาเอง คือกินอิ่มแล้ว เขาก็ สะบัดหน้าหนี แล้วเดี๋ยวเขาจัดการนอนของเขาเอง หิวก็เอานมให้กิน คือนมไม่ว่าจะคือมันเขากินนมปัจจุบันแหละเขากินนมแม่เขาตลอดตั้งแต่ เกิดจนปัจจุบันนะครับ ก็สต็อกไว้ นมไม่ว่าจะเย็นหรือว่าไม่เย็นคือกินได้หมด ขอให้มีอะไรเข้าปากอ่ะคือกินได้หมด ไม่เกี่ยงว่าจะเย็นไม่เย็นยังไงกินได้หมด แต่หลังๆอะชอบกินเย็นๆ คือ เขาน่าจะชื่นใจเขาละมั้งอากาศมันร้อนๆอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยมีแค่นี้ที่เขางอแงนอกนั้นไม่มีเลย ไม่มีเลย คือ ก็ โชคดีที่เขาเป็นเด็กน่ารัก แล้วก็ เลี้ยงง่าย แล้วก็ล่าสุดที่เมื่อเดือนเมษาเมื่อตอนสงกรานต์ ก็ พาเขากลับไปบ้าน ไปหาแม่ผม คือแม่ผมอ่ะ <coughs> คือผมเป็นลูกคนเดียวของแม่ผมนะ แต่จริงๆอะผมมีพี่อยู่4 คน แต่พี่เนี่ย <coughs> เป็นลูกคนละแม่กัน แต่พ่อเดียวกัน แม่ผม เวลาบรรดาพี่ๆเขามีลูกอ่ะ มันก็ไม่ใช่ feel แม่ผมไงว่าเฮ้ยลูกตัวเองมีลูกอ่ะมีหลานอ่ะ ครับเขาเข้าใจใช่ไหมครับ พอถึงนะตอนเนี้ยผมมีลูกแล้วเนี่ย ความที่เขาอยากเจอ อยาก ความรู้สึกที่เขาอยากเจอหลานเขาอะแล้วก็ ความรักที่เขามีอะให้หลานเนี่ย ผมรับรู้ได้นะตอนที่ผมพาเขาพา น้องไปหาเขาอะ คือผมกับแม่จะไม่ค่อย <coughs> พูด อะไรที่มันแบบ ซึ้งๆอะไรกันหรอกคือ รู้กันอยู่ว่า เออแม่เป็นยังไงเราเป็นยังไงแม่ก็รู้ว่าเราเป็นยังไงเราก็รู้ว่าแม่เป็นยังไง เขา สิ่งที่เขาแสดงออกมากับหลานเนี่ย คือผมรับรู้ได้อะว่า เขารักแล้วก็ ภูมิใจกับหลานคนนี้ที่เขามี <coughs> วันที่ผมไปเนี่ยคือเป็นสงกรานต์คือสงกรานต์เนี่ยครอบครัวผมเขาจะ ไหว้ บรรพบุรุษ ที่เสียไปแล้วอะครับแล้วก็ รดน้ำกันรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ก็จะมีพวกป้าๆประมาณ 6-7 คนนะครับ แล้วก็แม่ผมด้วย ผมก็จะถือโอกาสรดน้ำแม่ด้วย คือตอนเด็กๆผมก็ไม่เคยทำนะ เพิ่งมาทำตอนโตนี่แหละ ก็ พอคือครั้งแรกอย่างที่บอกว่าอย่างที่คุณเคยรู้อะว่าครั้งแรกมันจะยาก แต่ถ้าคุณได้ทำแล้วอะ มันจะชิวๆแหละคุณจะกล้าทำแล้วอะไรที่คุณไม่เคยทำ เหมือนกันเนี่ยกับที่คุณไหว้แม่กอดแม่ รดน้ำดำหัวแม่ สิ่งต่างๆที่คุณทำให้แม่ คุณต้องเริ่มครั้งแรกให้ได้ ถ้าครั้งแรกได้ สิ่งต่างๆมันจะตามมาเอง ก็ ตั้งแต่ที่เริ่มรดน้ำแม่มา มันมีอยู่ปีหนึ่งไม่รู้ปีไหนผมจำไม่ได้ละน่าจะ ประมาณ 5-6 ปีที่แล้วอ่ะ มันเกิดความรู้สึกว่าอยากรดน้ำเขาเพราะผมไม่เคยรดเลยไง ตั้งแต่โตมา ก็คุยกับแฟนไปซื้อ ดอกไม้ซื้อ <coughs> น้ำอบซื้ออะไรมา ก็เรียกแม่มานั่ง แม่ผมน้ำตาซึมเลย คือ แกซึ้งแกอ่ะคือผมไม่เคยทำให้ไง ก็ณตอนนั้นมันก็รู้สึก ภูมิใจ กับตัวเองที่กล้า เพราะว่าผมไม่เคยทำ แล้วก็ เขาคงมีความสุข ที่ผมทำให้ ครั้งนี้ที่พาหลานไปก็น่าจะเหมือนกันเขามีความสุขซึ่งผมรับรู้ได้ โดยที่เขาไม่ต้องบอก สิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาเล่นกับหลาน สิ่งที่เขา คือกอดรัดอะไรของเขาอะเขาเล่นของเขาอะ <coughs> ผมปล่อยให้เล่นเลยผมให้อยู่เต็มที่เลยอยู่กับเขาเต็มที่เลยเพราะว่า แม่ผมอยู่กาญไงแล้วผมอะอยู่กับแฟนที่นนท์ เขาไม่ค่อยได้เจอคือเขามาหาทีนึงตอนอายุได้ 4-5 เดือนอะ4 เดือนเลยที่ไปฉีดยาแต่เขาก็ไม่เจอเลยไง ก็ คือตอนเนี้ย น้องยังเล็กด้วยน้องที่ยังเล็กคือจะพาไปไหนเนี่ยมันก็ ลำบากนิดนึงคือไม่ได้มันก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายหรอกครับมันแค่ว่า มันต้องเตรียมเยอะไงของพวกนมพวก รถเข็น กระเป๋าแช่นมอะไรพวกเนี้ย <coughs> แล้ว เขาต้องนั่งคาร์ซีทเป็นเวลานานๆเนี่ยก็ ไม่อยากให้ ให้เขาเหนื่อย มาก ก็เอาไว้พาไปเท่าที่จำเป็นที่มันจะต้องแบบ เจอยงเจอญาติเยอะๆอย่างเงี้ยนะพาไป แต่เดี๋ยวให้เขาสักขวบหนึ่งอ่ะ ให้เขาเดินได้ โตกว่านี้หน่อยนึง ก็อาจจะพาไปบ่อยขึ้น ให้เขาเจอญาติเจอ พี่น้อง อะไรของเขาไปด้วย ก็สงกรานต์ที่ผ่านมาก็ไปคือผมไปได้แค่วันเดียว ไปอยู่แค่วันเดียวก็คือไปเช้า กลับผมก็กลับนู่นอ่ะบ่ายประมาณบ่ายสองบ่ายสามต้องกลับแล้วเพราะว่า <coughs> ผมไปวันที่15กลัวว่า16เนี่ยรถมันจะติดขากลับ ก็เลยกลับเย็นวันที่15เลยก็คือแบบบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยแหละก็กลับ ก็ ไหว้เสร็จช่วงเช้า ช่วงสายๆไหว้เสร็จอะไรเสร็จก็อยู่บ้านนะผมปล่อยให้เขาเล่นกันเลยอะเขาอยากเล่น คือ ตอนจะกลับอะ ปกติไม่ผมก็แฟนที่จะเป็นคนอุ้ม น้องไปที่รถ เอง อันนี้ แม่ผมบอกว่าผมจะกลับเดี๋ยวจะกลับแล้ว ผมก็หยิบของแฟนก็หยิบของแม่ไปอุ้มไอ้ตัวเล็ก เองแล้วก็ อุ้มตั้งแต่ในบ้านอะ เดินมาข้างหน้าผมก็นึกว่าจะส่งให้หน้าบ้าน ไม่เว้ย เดินไปส่งที่รถเลยเดินไปเข้ารถอะเดินไปถึงรถอะ ผมก็ รู้แล้วตั้งแต่ตอนที่เขาเดินมาหน้าบ้านแล้วตรงประตูบ้านแล้ว รู้ว่าเขาอยากอยู่กับหลานนานๆอยากอุ้มอยาก อะไรของเขาอะ ก็ปล่อยผมก็ เดินไปเก็บนั่นเก็บนี่อะไรเก็บของเก็บอะไรขึ้นรถปล่อยเขาอุ้มไป ก็ความสุขของเขาก็เดี๋ยว ไว้โตขึ้นอีกหน่อยเดี๋ยวผมจะพาเขาไปบ้านบ่อยๆบ่อยขึ้นให้เจอย่าเขาเยอะขึ้น คือ มันรับรู้ได้อะว่าแม่ผมมีความสุข ก็นี่แหละเดี๋ยวจะพาความสุขไปให้เขา นะครับ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับก็ใครมีประสบการณ์กับลูกยังไงก็เล่าสู่กันฟังได้นะครับ แล้วก็ ความรู้สึกที่พวก พ่อมือใหม่ มันเกิดขึ้นกันครั้งแรกคุณเกิดขึ้นกันตอนไหนตั้งแต่ลูกเกิดเลยหรือเปล่า แต่ผมไม่ใช่นะ อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ ก็ รู้ช้าหน่อยแต่ก็รู้นะ โอเคก็มีอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกมาถามกันได้นะครับมีอะไรเดี๋ยว คลิปหน้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวอัดคลิปแล้วเอาลงให้ดูนะครับ ก็ ห้อง ปกติผมจะทำรีวิวให้ดูแต่ว่าห้องนี้ เดี๋ยวผมบอกคลิปหน้าดีกว่า เดี๋ยวอัดอันนี้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวบอกเรื่องห้องโดยเฉพาะ นะครับ โอเคก็วันนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนิดนึงนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรละเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ